สวัสดีครับ ในส่วนของผมนะครับก็จะเป็นพูดความรู้เกี่ยวกับสึนามินะครับผมว่าสึนามิเกิดขึ้นได้อย่างไรส่งผลกระทบอะไรบ้างแล้วเราจะมีวิธีป้องกันสึนามิได้อย่างไรไปชมกันเลยครับ
สำหรับคำว่าสึนามินั้นมาจากภาษาญี่ปุ่นสองคำนั่นก็คือคำว่าสึที่แปลว่าท่าเรือและคำว่านามิที่แปลว่าคลื่นเมื่อเรียกรวมกันจึงเรียกว่าคลื่นที่ซัดเข้าสู่ท่าเรือนะครับ แล้วสึนามินั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรได้บ้างสึนามินั้นเกิดจากแผ่นดินไหวใต้ทะเลที่เกิดจากการมุดตัวของแผ่นเปลือกโลก นอกจากนี้ก็ยังมีภูเขาไฟระเบิดใต้ทะเลดินถล่มใต้ทะเล อุกกาบาตตกในทะเลหรือแม้แต่การกระทำของมนุษย์เองที่ส่งผลให้เกิดขึ้นสึนามิเช่นกันนั่นก็คือการทดลองระเบิดนิวเคลียร์นั่นเองนะครับ สำหรับบริเวณที่เกิดสึนามินั้นส่วนใหญ่ก็จะอยู่บริเวณที่เรียกว่าวงแหวนไฟหรือ Ring of Fire นะครับผมซึ่งเป็นบริเวณที่เกิดแผ่นดินไหวบ่อยมากและมีภูเขาไฟเป็นจำนวนมากและเกิดแผ่นดินไหวแบบ Subduction Zone หรือการมุดตัวกันของแผ่นเปลือกโลกนั่นเองนะครับ สำหรับกระบวนการเกิดขึ้นสึนามินั้นหลักๆก็จะเกิดจากแผ่นดินไหวใต้ทะเลที่เกิดจากการมุดตัวกันของแผ่นเปลือกโลกโดยมีหลักการที่ว่าน้ำทะเลจะยุบตัวลงฉับพลันทำให้น้ำทะเลที่อยู่ข้างบนยุบตัวลงตามแล้วน้ำบริเวณโดยรอบจะไหลเข้ามาแทนที่และปะทะกันอย่างฉับพลันจนทำให้เกิดคลื่นจากนั้นแรงสั่นสะเทือนก็จะทำให้เกิดระลอกคลื่นกระจายออกไปทั่วทิศทาง และซัดเข้าฝั่งจนทำให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเมืองนะครับผม สำหรับในประเทศไทยแล้วนั้นก็ได้รับผลกระทบจากคลื่นยักษ์สึนามิเช่นกันย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 ได้เกิดแผ่นดินไหวที่ชายฝั่งทางตะวันตกของเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียโดยวัดขนาดของแผ่นดินไหวได้ที่ 9.1 ถึง 9.3 ที่ความลึกราว 30 กิโลเมตรและสั่นไหวต่อเนื่องนานถึง 8-10 นาที ความรุนแรงนี้เองทำให้แผ่นดินไหวบนโลกเคลื่อนตัวไปยังจุดเดิมถึง 1 เซนติเมตรและยังก่อให้เกิดแผ่นดินไหวอื่นๆตามมาหลายๆแห่งทั่วโลกด้วย นับเป็นเหตุภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศที่ประชาชนคนไทยไม่มีวันลืมเลยทีเดียว เมื่อเกิดสึนามิขึ้นแล้วสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือต้องตั้งสติและสังเกตสิ่งแวดล้อมรอบๆกายเราอย่างเช่นพฤติกรรมสัตว์ที่เปลี่ยนไปจากปกติระดับน้ำทะเลที่ลดลงอย่างรวดเร็วผิดปกติ ระบบแจ้งเตือนคลื่นสึนามิ การเกิดแผ่นดินไหวหรือสั่นคลื่นเป็นกำแพงขนาดใหญ่นะครับ สำหรับการปฏิบัติตัวเมื่อเกิดสึนามินั้นก็จะมีดังนี้นะครับ ถ้าคาดว่าจะเกิดสึนามิให้หนีออกจากบริเวณชายฝั่งโดยทันทีโดยเรือนั้นให้ออกจากฝั่งสู่ทะเลลึก ติดตามข้อมูลทางวิทยุโทรทัศน์ถ้ามีประกาศเกิดสึนามิก็ให้รีบอพยพทันที ให้หนีห่างจากชายฝั่งให้ไกลที่สุดไปยังพื้นที่สูงที่คาดว่าจะปลอดภัยให้ช่วยเหลือเด็กคนชราคนพิการผู้ที่อ่อนแอกว่าพาหนีด้วย ควรหนีภัยด้วยการเดินเท้าเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัด จะกลับสู่ที่พักก็ต่อเมื่อมีประกาศจากทางราชการเท่านั้นว่าปลอดภัยหรือไม่